ที่อินทรีย์อ่อนสามารถฝึกให้เป็นอินทรีย์แก่ได้ไหมคะ
ได้สิ
แล้วฝึกยังไงคะ
เจริญสติปัฏฐาน 4 อานาปานสติกายคตาสติทำมากๆเหมือนพระอานนท์เนี่ยเป็นโสดาบันใช่ไหม เราจึงไม่สงสัยทำไมพระพุทธเจ้าบอกพระอานนท์อยู่บ่อยๆว่าอานนท์เจริญให้มากกระทำให้มาก เจริญให้มากกระทำให้มาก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  มันจะเร่งอินทรีย์ได้ พระอานนท์เป็นโสดาบันแต่แรกเนี่ย ถ้าท่านขี้เกียจ ท่านก็จะเกิดอีก7คราวจริงไหม
ค่ะ
หรือ 2-3 คราวหรือคราวเดียวใช่ไหมแต่นี่แสดงว่าท่านต้องขยัน ท่านต้องขยันท่านจึงสปีดอินทรีย์ของท่านพอผู้เช่าใช้เจโตไปดูอีกทีหนึ่ง อานนท์จะปรินิพพานในทิฏฐธรรม ในตภาพนี้ นี่คือภพมนุษย์เลย คุณสมบัติพิเศษของภพมนุษย์ที่สปีดได้ นะเทวดาเลยอยากมาเกิดไง
ค่ะ
มีการประพฤติพรหมจรรย์ที่เยี่ยมยอด เท่ากับว่าตอนเนี้ยโยมพวกเราทุกคนเนี่ยมีศักยภาพที่สูงมาก ในการบรรลุธรรม เราก็อย่าปล่อยให้ศักยภาพตรงนี้เราสูญหายไป เรามีพร้อมเลยศรัทธาเราก็มีวิริยะ สติสมาธิปัญญาอินทรีย์ 5เนี่ยตอนนี้เราพร้อม อดีตเป็นอย่างไรโยมไม่ต้องไปคำนึง อย่าคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว
ค่ะ
อย่าไปกังวลถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงใช่ไหม
ค่ะ
เป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ จิตอยู่กับปัจจุบันนี่ แล้วให้เห็นปัจจุบันเราก็ไม่ยึด อันเนี้ยจะทำให้เราเนี่ย หลุดพ้นได้เร็ว
ขอบคุณค่ะได้กำลังใจเยอะขึ้นค่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอก เว้นแต่โยมไม่ทำแค่นั้นแหละ ดังนั้นตรงนี้จะเป็น คือมันไม่เป็นแค่กำลังใจนะมันเป็นสัจจะความจริงด้วยโยม พระพุทธเจ้าไม่ใช่มาแค่มาให้กำลังใจพวกเรานะ ท่านจะพูดแต่ความจริงส่วนความจริงนั้นเนี่ยมันไปตรงกับโยมแล้วรู้สึกว่าเป็นกำลังใจนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่มันคือความจริง บอกเจ้าสรคานี้ทุลพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันทร์แล้วเป็นโสดาบัน มันอาจจะไปตรงกับใครบางคนที่ยังเมาอยู่แล้ว แต่มีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาตลอดราตรีอันยาวนาน ก็ทำให้เกิดเป็นกำลังใจกับเขาเฮ้ย เรายังรอดไว้เรายังรอดนะมีโอกาสรอดอย่างเงี้ยมันคือความจริงที่บังเอิญไปตรงกับเหตุปัจจัยของคนคนนั้น ดังนั้นพระพุทธเจ้าไม่พูดยกยอใคร ไม่พูดตำหนิใครพูดแต่สัจจะความจริง การแสดงธรรมของตถาคตไม่ยกยอไม่ตำหนิ